สวัสดีค่ะ รับชมข่าวกันสักครู่ค่ะ นายกรัฐมนตรีตักบาตรพระสงฆ์เพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีประชาชนร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นค่ะ บรรยากาศการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ในโครงการตักบาตรพระ 1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ต้นปี 2551 และต่อเนื่องจนถึงปี 2555 โดยช่วงเช้าวันนี้ค่ะในกรุงเทพมหานคร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพระสงฆ์จำนวน 22,600 รูป เดินทางมารับบาตรที่บริเวณถนนราชปรารภและบริเวณใกล้เคียง ขณะที่พุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหลเข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นสำหรับจตุปัจจัยข้าวสารอาหารแห้งที่บิณฑบาตในครั้งนี้ จะนำไปมอบให้คณะสงฆ์ 286 วัด และพุทธบริษัทใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนการตักบาตรครั้งต่อไปนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม บริเวณถนนเยาวราช พระสงฆ์รับบิณฑบาต 30,000 รูป และวันที่ 25 มีนาคม บริเวณถนนลาดย่าวงเวียนใหญ่ พระสงฆ์รับบิณฑบาต 22,600 รูปค่ะ